อ้วน
มันนอน
อ้วน นี่มา โอ้ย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 กินหน่อยไหมกินหน่อยเล่นตีลังกากันดีกว่าเล่นตีลังกากันเออหือตีลังกาอ้วนกันดีกว่า ฮ่าฮ่า
ทำอย่างกัน
อะไรแกเข้ามาทำไมเนี่ย
เข้ามาดูไอ้อ้วนหนูไม่แตะต้องเลยหนูขอดูได้ปะ
ได้ห้ามแตะมัน
โอเค น่ารักอ่ะ
นั่งนอนข้างๆมันเนี่ย
ฮะ
นอนข้างๆมันเนี่ย
ตรงนี้นะ
โอ้
อืม เอ๊ะมันลืมตามองหนูด้วยพ่อ เอ๊ะหันมามอง หันมามองเอ๊ะมันมันมันมาแตะหนูเองนะ บ้าน
ไว้ตูดปื๊ด้ขี้
ชี พ่อ
นี่เห็บมันเกาะขามันเนี่ย อุ้ยเห็บเกาะขามันด้วยเนี่ย
โอ้ย เหม็นเน่า
ยังไม่ออกอ่ะ
เนี่ยไอ้อ้วนเขาชอบทำอย่างเงี้ย
อืมเกนี่ ได้แล้วเอาไปทิ้งนี่ โอ้โหนอนสบายเลยอ่ะอ้วนนอนสบายนอนสบายเลย
ขอบใจที่ให้ขอบคุณ
นี่อะไรอ่ะ
ขอบคุณที่แม่
โอ้นี่ตัวหนึ่งเกต
โอ้โหมันมีอะไรเยอะ
หมัดเลือดด้วยตัวเนี้ยบีบไปเลือดแตกเลยนะ
รู้ หมัดมันเป็นหมัดสายพันธุ์ใหม่
มีป่าวะ นี่ครั้งนี้ตัวหนึ่ง ขา เนี่ยเห็นไหม มีตัวหนึ่งตรงนี้
โอ้ย มันจะเยอะอะไรอย่างนั้น พระเจ้ากล้วยช่วยกอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
หยิบดิเนี่ยมือเล็กๆอ่ะ
ขนาดว่า
เอา แต่ปากไปเลย แต่ปากไปเลย
ไม่มีแล้วนะ ต้องหาให้ทั่วก่อนหนูขี้เกียจลุกไปหนูอยากลุกไปทีเดียวเลย
<laughs> เพราะว่ามันขี้มาแล้วอ่ะตูดมันเปื้อนเนี่ย
ไม่ อืม มันชอบขี้ลงขี้ขี้
มันต้องขี้แล้วแน่ๆเลยครับมันต้องหัดขี้แล้ว มันต้องหัดขี้แล้วแน่
ช่วงเกิด ช่วงลูกหมามันเกิดมามันจะขี้แบบขี้บ่อยมากขี้ไม่รู้เวลา
ๆโอ้โหเล็บยาวด้วยนะที่ตัดเล็บมาดิ
ตัดได้เหรอ
ตัดได้สิเล็บมันยาวอ่ะ
อ๋อหนูเคยตัดให้หมูอยู่
ฟันขึ้นตรงไหนแล้วดูดิ
ที่ตัดเล็บ
โอ้ฟันขึ้นหน่อยๆแล้วหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยฟันขึ้นหน่อยๆ
อืมถึงว่าทำไมมันเคี้ยวอาหารได้
ง่วงนอนมั่งแล้วเว้ย
พ่อเคยตัดเล็บให้หมูปะ
ไม่เคย
หนูเคยเคยตัดให้ตังด้วย
เอาทำอะไรที่ตัดเล็บอ่ะ
ก็มาตัดให้นี่ไง
เออลองดูดิ
ตัดได้พ่อ พ่อต้องเอาวิดีโอวางไว้อ่ะ มาอย่างหนูตัด
นี่ไงตัดได้แล้วนี่ไง
ไม่ได้มันยังอยู่ค้างอยู่เลย คุณหมอทำศัลยกรรมหมา โอ้
โอ้ยเจ็บพอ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 
อืมขอโทษขอโทษ อ่า ไหนอะเมื่อกี้หนูตัดเล็บไหนอะ
พอเลยห้ามแตะของพ่อแล้วพอเจ็บ พอเลยหนีหาพ่อมา วนมาหาพ่อมา หนีมาหาพ่อมาเอาเอาบอกห้ามแตะไง
ขอจับหน่อย อืม
อืมให้พ่อ ห้ามแตะห้ามแตะอู้ย อ
ขนนิ่มปะ
ืม
นิ่มปะ
นิ่มตัวนิ่มเลย นิ่มตัวนิ่มเลย
ตัวพ่อก็คงนิ่มเห็นว่ามันชอบ มันมัน ยำยำยำ
ทำไมตาข้างนี้มันดูแปลกๆวะ
ไหนอ่ะเนี่ย
มันยังมองไม่ชัดจะไปแก้มัน
มันเป็นสีฟ้าฟ้าพ่อ
มันจะเป็นฝ้าๆอยู่ยังไม่ดี
อืม แต่ว่ามันเห็นอยู่ข้างเดียว
อ้วนเลย
พ่อลองหายใจแรงๆดิ
ไว้ตรงนี้
แต่พ่อลองหายใจในคลิป
หลับแล้ว
มันเบื่อพ่อมั้งพ่อหายใจแรงอ่ะ
อืมปิดแฟลชดีกว่า
มองเห็นปะ
ได้ชัดๆหน่อย
เทียบหน้ากันใครน่ารักกว่ากัน
เปิดไฟเปิดไฟกันเปิดไฟ
ใครน่ารักกว่ากัน
เปิดไฟถ่ายรูปกันถ่ายรูป มาหันมามองกล้องหน่อย
ใครน่ารักกว่ากันนะพ่อ
เอามามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาคู่มา
เสร็จยัง
ถ่ายได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
ขี้เกียจถ่ายแล้วจะเล่นกับมันแล้ว